ไหนเล่าสิเอาจริงๆ
ไหนเล่า
คนถามเรื่องฟันกันมาเยอะมาก
เยอะ
เยอะ
มาก
อะ มึงทำอะไรกันมาบ้าง ใครขนาดฟันบ้าง
ใครขนาดสามรอบ
ว้าว
เคสกูเป็นเคสที่ดัดฟันสิบปี
น้องแบบฟันเหลืองเกินไปเป็นนางเอกต้องห้ามฟันสีนี้ฟอกฟันมันจะอะไรวะว่าเลเซอร์ไม่คิดว่ามันจะเจ็บขนาดนั้นกูรู้สึกมากมายเต็มไปหมดฟันเฟือนไปเลย
เรื่องของกลิ่นปากสำคัญมาก
คันมาก
กูมีเพื่อนที่เราไม่แต่งงานกันเพราะเรื่องกินปากด้วยรู้ปะ
เชี่ย
กูเคยตัดเหงือกคือฟัน
มึงจะทำทุกอย่างที่มีบนโลกนี้ไม่ได้ไป
คือฟัน คือเอางี้ตัดออกใช่ไม่เปิดนิดเดียวเปิดตรงนี้ขึ้น
ทั้งหมดเลยเหรอจากไหนถึงไหน นิดเดียอะไรล่ะเมื่อตรงนี้ อะ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ
ไหน ฉีกฟัน
ชีซัดเอาจริงๆ คนถามเรื่องฟันกันมาเยอะมาก
เยอะ
เยอะ
มาก แล้วเป็น EP ที่เราไม่เคยพูดถึงเลย งงปะ
ถูกรอสปอน
เรารอสปอนเซอร์ค่ะ
มาจริงๆเปล่า
ก็จริง แล้ววันนี้เราก็มีสปอนเซอร์แล้วนะคะ
สปอนเซอร์
เปิดตัว
ยาสีฟันชายนิ่งนะคะ เอาจริงป่ะ กูไม่เคยรู้จักมาก่อน จนอีบอกว่ามึงกูใช้ยาสีฟันที่ดีมากๆดีสัสๆเย็นมากๆ กูแบบขนาดนั้นเลยเหรอวะเย็น
สปอนตัวนี้ได้มาไงรู้ไหมคะ ได้มาจากว่ายิปซีแบบพี่หนูชอบยาสีฟันตัวนี้มาก ติดต่อเขาเถอะขอลอง
ก็แล้วอีฟก็เอามาให้พวกเราทุกคนได้ใช้แล้วมันดี
ที่แตกต่างจากอันอื่นก็คือ herbal เวลาเรานึกถึง herbal เราจะนึกถึงยาสีฟันที่แบบไทยบ้านสมัยก่อนกลิ่นจะ
เข้าใจ
herbal แรงไป แต่อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่รู้สึกเหมือนสดชื่น จริง ๆ และธรรมชาติ และก็ยังหอมอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
หอม หอมจริงๆ หอมข้ามคืน อันนี้ก็คือ
อืม
ไม่ของข้ามคืน
ยิปโซมันเป็นคนแนะนำ ปรากฏตอนใช้ครั้งแรกความรู้สึกแรกเลยที่เป็น signature ของเขาคือ เย็น เย็นมาก เย็นจนเขาเขียนไว้เลยว่า
อืม ใช้เท่าถั่ว
ใช้เท่าเม็ดถั่วเขียว
เม็ดถั่ว เพราะว่าไม่งั้นมันจะเย็นมากจนเกินไป คุณสมบัติปกติของพวกยาสีฟันก็ต้องมีอะไรฟลูออไรด์มีแน่นอน
อืม ตัวลาย
อืม
อันนี้มีวิตามินซี วิตามินอ e ีด้วยนะ
E
ป้องกันโรคเหงือกอักเสบต่างๆ
อือฮึขอถามหน่อยค่ะ
เออ
ยาสีฟันที่ดีในอุดมคติของมึงคือแบบไหน
สดชื่นไม่แสบเกินไป
สดชื่น
ไม่แสบเกินไป
อันนี้ก็ไม่แสบเกินไป สะอาดมาก ๆ
แล้วก็กลิ่น after อ่ะ ให้มันอยู่นานหน่อยอ่ะ
อ่า
เออ
อ่า
กูเคยซื้อยาสีฟันอร่อยยาสีฟันบางยี่ห้ออร่อยเมื่ออยู่ในปาก
เก๋ กูรู้
แบบเฮียแปรงแล้วแบบแม่งอร่อยว่ะหอมๆแล้วดูแบบน่ากินน่ะ แต่
เออ
อืม
พอแบบออกไปเสร็จปุ๊บหลายอันแม่งทำให้กูมีกลิ่นปากเว้ย กูก็เลยมาหาอีก way นึงเลยก็คือยาสีฟันสดชื่นสัสๆกูก็ไปเจอมาตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าสดชื่นเฮี้ยๆอ่ะแปรงแปรงแปรงเย็นไปทั้งปากเลยเย็นเหมือนแบบข้างในเนี่ยเอสกิโมอยู่ได้ละ
เออ
แต่ปรากฏแสบแล้วแสบยาวนาน
เออแสบ
อีกนิดนึงปากกูจะพองไหมอ่ะ
บอกก่อนนะคะว่า Shining นะคะเขามีสมุนไพรถึง 19 ชนิดนะคะ แล้วก็จุดเด่นของเขาคือผงใบข่อย ลดขจัดแบคทีเรีย บางทีมึงตื่นมาเนี่ยมันมีเหตุผลว่าทำไมตอนตื่นเช้ามาเราถึงมีกลิ่นปาก
อืมเพราะ
อืม
เพราะว่า
แบคทีเรียในช่องปาก
แบคทีเรียในช่องปาก นอกจากนี้นะคะเขายังมีส่วนผสมของยูคาลิปตัสนะคะ ช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่น confirm ว่าเมื่อกี้เราลองแบบแปรงจริง ๆ ตอนนี้ยังเย็นอยู่ เย็นจนต้องถามอีฟว่ามึงมันเย็นขนาดนี้ไปถึงเมื่อไหร่วะ
ไม่แต่ว่ามันเย็นแบบ fresh อะ
เออใช่
Fresh
เอาเป็นว่าฝากนะคะ Shining
Confirm ว่าดีนะคะ เดี๋ยวเราลงไว้ให้ว่าขายที่ไหนนะ
ข้างล่างนี้ค่ะ
เป็นช่องทางของเขา
จะซื้อผ่านตัวแทนอะตัวแทนต้องมีบัตรจำหน่ายเท่านั้น จะได้เป็นของจริงไม่เป็นของปลอมนะคะ
อืม ของเขาจะพรีเมียมนิดนึงนะคะ
พรีเมียมมากๆ
โอเค เรามาพูดกันถึงฟันดีกว่า
เอามา พวกเราอะผ่านการทำหลายอย่างมามากใช่อะ
เกี่ยวกับฟันใช่
มึงทำอะไรกันมาบ้าง
หู
เอาอะไรก่อนดีอะ
ใครขดัดฟันบ้าง
ใครเคยดัดสองรอบ ใครเคยดัดสามรอบ
ว้าว
แน่นอนอยู่แล้ว
ว้าวโอเค ดัดครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่วะ
แม่จับดัด
กูน่าจะประมาณแบบป
อ่ะ
.6 อะตอนนั้นตอนแต่ตอนนั้นป .6 สมัยกูเนี่ย กูแก่กว่ามึงใช่ปะทั้งโรงเรียนมีกูคนเดียวที่ดัดฟัน
เออ
แล้วตอนนั้นอะยางอะมีแค่สีเดียวคือสีเขียวไม่ใช่ไม่มีสีอื่นเลยอายมากตอนนั้น
สะท้อนแสงปะ อ๋อ
ช่วงนั้นคนดัดฟันป๊อปปะ
ไม่ป๊อปเลย คือน่าเกลียด เพราะว่ายังไม่มี
โอ้งั้นขอบคุณยุคคุณนะคะ เพราะว่าตอนกูคือป๊อปเลยกูเป็นเด็กฟันเหยินแบบเนี้ย
ใช่
แล้วก็มีคำถามมากมาย เป็นเจ้าหนูจำไม่แต่ฟันเหยินอะแล้วพอดัดฟันปุ๊บอะชีวิตเปลี่ยนแบบมีรุ่นพี่มาเขียนจดหมายให้
เออ เออ มึง enjoy การดัดฟันไหมตอนนั้น
enjoy ไม่อยากเอาออกเลย
กูไม่ชอบเลย เพราะมันเจ็บมาก
เอาทำไมอะ
เอามันเจ็บ
ทุกครั้งที่ไปขายออยกินอะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะบอกว่าเออ คิดข้อดีมันไว้นะว่าเราจะผอมลงเราจะหุ่นดี
อ๋อ การดัดฟันของกูมันมีเหตุผล กูเป็นคนแบบติดการกินนมแล้วหลับต้องตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อ
เสร็จปุ๊บเว้ยมันทำให้ฟันอะเข้าไปข้างในหนึ่งชั้น
กินไม่
สมมติเป็นฟัน เป็นฟันชั้นที่สอง เป็นฟันชั้นที่สาม
มีได้ไงอ่ะ
ก็มันขึ้นแบบอย่างเงี้ย เพราะว่ามันคือเกิดจาก
อ๋อมันขึ้นสเปะสป
สเปกส
อ๋อมึงเป็น
า
ปา
คนฟันเกย์
ถูกต้องมันคือฟันเกเคสกูเป็นเคสที่ดัดฟันสิบปี แล้วหมอขอถ่ายรูปเอาไว้เพื่อเป็น case study แล้วกูก็คือต้องดัดฟันแล้วก็เอาเชือกเข้าไปดึงข้างในดึงฟันออกมาข้างหน้า เพื่อให้มันเรียงกัน
นี่ชีวิตเนี้ยถ้าไม่ดัดฟันอะไม่เป็นดารานะ
กูดัดฟันสิบปี ก็เลยไม่ได้เป็นดาราแน่นอนพูดจริงๆกูถึงรู้สึกว่าตอนนั้นมันเจ็บ แต่มันเป็นสิ่งที่รู้สึกคุ้มคุ้มค่าที่ทำ
คุ้มค่ามาก
มึงดัดครั้งแรกสิบปีจริงๆเหรอเนี่ย
สิบปี ดัดฟันสิบปี
ไอป หกปห้าปหกถึง
มหาลัย
โอ้ว้าว
โห นานมาก กูดัดฟันนานมากกูคนดัดฟันนานมาก
นี่ก็คือไม่แฟนคนแรกๆคือมหาลัยถูกปะเพ่ราะว่าฟันเพิ่งเข้าเรา
ใช เข้าตั้งแต่มห้าแล้วเว้ย
ของเนคือแค่ฟันเหยินปกติใช่ปะ
ฟันเหยิน
ก็ใหญ่อ่ะ ของหน้าเนี้ยมันใหญ่แบบ มันเหยินนะเดี๋ยวมีรูปเดี๋ยวหารูปให้
มึง แต่ของกูน่าจะขายมึง กูเป็นฟันกระต่าย กระต่ายเลยแบบกระต่ายเจาะแบบงิกอย่างเงี้ย
จอบอ่ะ
แล้วกูอะให้เขาอะเลเซอร์ตะไบฟันกูเฉือนฟันทิ้ง
อ๋อ เพราะมันใหญ่มาก
เพื่อให้ลดใช่เพื่อ
ให้
จริง
ให้ลดไซส์แล้วกระต่ายไม่พอ
มัน
กูเป็นกระต่ายไฮบริดอีสัตว์
ๆ เป็นยังไงอะ
กูมีเขี้ยวแวมไพร์ด้วย
อืม
ว้าว
กูมีเขี้ยวแบบอยู่บนเหงือกเลยนะคะ เขี้ยวอันเนี้ยเป็นเขี้ยวแหลมใช่ปะแล้วอยู่ข้างบนแบบแวมไพร์เลยเว้ย
ข้างบน
เราก็หนักนะเนี่ย เรา
อย่ามาด่ากูเลยมึงก็หนักเถอะ
คือ กูจะเป็นทั้งกระต่ายน้อยแล้วเป็นทั้งแวมไพร์ไม่ได้ กูก็เลยต้องแบบ
เราเราสาบานว่าเราคิดว่าเราขี้เหร่สุดๆแล้ว ตอนเด็กน้อยอะเราว่าฝึกเพื่อนเราน่าจะหนักกว่านะ
เพื่อนเราหนักกว่าแน่นอนพูดจริง
เพราะว่ากลายเป็นว่าตอนแรกกูนึกว่ากูทำเยอะแต่เปล่าสรุปเนดัดฟันสองครั้งนะคะ
อือหือ
เนไม่เคยได้กอฟันเลย แล้วก็กูก็คิดมาตลอดว่าฟันกูใหญ่กูอยากจะเจือเจือนอันนี้ออกนิดนึงให้เท่ากัน
อืมเออ
แต่สรุปคุณหมอบอกว่าสั้นยาวประมาณเนี้ย พอดีแล้ว
อ่า
ถ้าเท่ากันหมดมันคือฟันม้า พอเขาพูดกูเห็นภาพเลยมึงฟันม้ามันเท่ากันหมดเลย
มันเป็นม้า อย่างนั้นนะ
จริงด้วย ส่วนของยิปซีที่คุณหมอเขาให้ทำให้เจือนออกนิดนึงอ่ะ เห็นไหมก็ยังเหลืออยู่ว่าฟันหน้ายาวกว่าฟันข้าง เฮ้ยเขาเขาเหลือความพอดี
ก็จริง
ดัดฟันรอบสองรอบสามหน่อย
โอเค โอเคได้
มันจะไม่เหมือนรอบแรก
ของเราอ่ะทางครั้งที่สองคล้ายๆ Invisalign แต่ว่าเป็นของไทยแบบงงๆแต่เหตุผลที่ไปดัดเพราะว่ากูเป็นฟันคุดโดยที่กูไม่รู้ตัว
อ่าฮะ
ขึ้นมา
ปกติอ่ะฟันคุดมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วแทงแล้วเราจะเจ็บแล้วเราต้องถอนออก
เออ เออ
แต่ของเรามันขึ้นแทงขึ้นมาอย่างนี้ ฟันก็เลยเริ่มเอียง
อ๋อ
โอ
แล้วมา
แทงแทงให้ข้างอันล้ม
้
ใช่ให้อันอื่นล้ม กูก็เลยต้องไปดัดอีกรอบนึงก็คืออันเนี้ยถอนฟันคุดซี่นี้ออก
ค่ะ
แล้วก็ดัดให้ฟันกลับมาตรง
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเธอเจ็บหนักจริง
ครั้งที่สองก็เป็นเป็นแบบครอบใช่ไหมไม่ใช่เหล็กแล้ว
เจ็บหนักมาก เป็นเป็นครอบเหมือนกันแต่ว่าไม่เชิงเป็น Invisalign ที่ทำมาจากเมืองนอก ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ
อือฮึ
แต่ว่าเรารู้สึกว่าทำไปสักพักหนึ่งอะฟันมัน turn กลับไปมันมีซี่ตรงเนี้ย ที่มันทับกันอยู่แล้วมันทำให้กูอะถึงดัดฟันรอบที่สามพอซี่ตรงนี้นะคะ เนี่ยให้ดูตรงนี้นี่
ๆอืม
มันทับกันอยู่อย่างนี้เลย แล้วมันทำให้เราฟันผุแล้วมันจะเอียงเข้าไปเรื่อยๆให้ฟันผุเราก็เลยไปดัดรอบที่สามเป็น Invisalign ตอนนี้นะคะเพิ่งดัดเป็นครั้งที่สาม
อืม อ่ะงั้น clarify ทุกคนรู้ก่อน ยาดัดฟันมีอยู่สองแบบถูกปะเพราะฉะนั้นจะเป็นเหล็กติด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 กับ
ใช่
อืม
Invisalign ก็คืออันที่ครอบใสๆอย่าง
เป็นครอบเข้าไป เมื่อก่อนจะมีเป็นเป็นเหล็กเหมือนกันแต่อยู่ข้างใน
เหล็กข้างในก็มี
เออแต่ Invisalign ก็ทำให้เรามองไม่เห็น
มีหลายแบบ
อ่ะของพี่เนะดัดฟันที่สองเพราะอะไร
ก็แค่เหยินขึ้นมาอีกอะ
ใช่เหมือนกัน
มันจะดันให้ได้เลยมันจะออก
ใช่ คงเป็นลิ้นดุน
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เป็นอะไรรู้ปะฟันหน้าปะ
ฟันหน้า
เหมือนกัน
ไม่แล้วแล้วอันนี้คือครั้งที่สองเป็น Invisalign หรือว่าเป็นแบบเดิม
เป็นอินวิของเรา Invisalign ของเราไม่ใช่เหล็กละ
แบบเดิม
อ๋อ เป็นแบบ
พวกเธอเป็นดาราแล้วไงตอนนั้นเราแบบเป็นคนธรรมดา
ใช่ ไปดันเข้าไปดันเข้า
เป็นคนธรรมดาก็อยู่มหาลัยปีหนึ่งก็อยู่ดีก็มีติดเหล็กอีก
เวลามีรีเทนเนอร์ขอถามใส่ไหม
ใส่เราใส่ตอนกลางคืนทุก
ใส่ บ้าง
กูทำหายตลอดเลย
วัน
กูก็หายตลอด
สามสี่อัน
กูเป็นเด็กนั่งหน้ามึง
กูรีเทนเนอร์กูเป็นสีสันแบบตั้งแต่เด็กอะไร
ไม่ใช่กูเลย กูขอเป็นเงินเงินเท่านั้น
เงินเหอะเนาะ
อืม
เรื่องของการฟอกฟันดีกว่าหลายๆคนคงถามเยอะว่าพวกพี่ๆชอบฟอกฟันกันไหม มีใครเคยฟอกฟันบ้างคะเฮ้ยมึงไม่เคยฟอกฟันเลยเหรอ
ไม่เคย
เฮ้ย
น่ากลัวปะ
ดีแล้ว
มึงฟันมึงขาวมากเลยที่มึงไม่ฟอกฟัน
เออ
โอ้
อ่ะ
ประหลาดมีแต่คนบอก
เนฟ เดชะบุญ
อ่ะตอนตอนมึงฟอกฟันเป็นไง
เกลียดมากตอนที่มึงถามมีใครชอบฟอกฟันไหมคะใครจะชอบมึงจะบ้าหรือเปล่าโอ้ทรมานสัส
จะบอกว่าฟอกฟันอ่ะมีสองแบบนะ ฟอกที่บ้านกับฟอกที่ร้าน แบบที่บ้านอ่ะ
อืม
เราไม่เคยทำแต่เขาบอกว่าก็ work เหมือนกัน แต่ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานก็คือเจ็ดวันติดกันอะไรประมาณนั้น
เราเคยซื้อมา
แล้วเป็นไงมั่ง
แปดพันเลยเกือบหมื่นแล้วเขาเลือกระดับได้เพราะว่ากูอะอยากฟอกฟันเพราะเห็นเพื่อนๆฟอกฟันขาวเราต้องขาวอีกเข้าใจปะเคยลองทีนึงมั้งแต่ฟอกฟันที่บ้านมันไม่เหมือนของพวกมึงอะคือฟอกหนึ่งครั้งมัน
ๆไง
doesn't matter อะ
เออใช่
อือหือ
มึงจะต้องแบบทำบ่อยๆ
ทำต่อเนื่องใช่
และมึงจะต้องรอแบบสองชั่วโมง คือแล้วแต่เปอร์เซ็นต์เขาจะมีเปอร์เซ็นต์ให้มึงเลือกแบบประมาณสี่ระดับ กูก็บอกเลยเอาขอแบบไม่เสียวมาก เพราะเขาก็จะเป็นเหมือนรีเทนเนอร์มึงไปปั๊มปากแล้วก็ใส่เข้าไป
อืมปั๊มปากครอบไว้
สองเออ แบบไม่ใช่ใส่นอนนะมึงใส่แบบก็รอกี่ชั่วโมงตามกำหนด
ก็ทำนู่นนี่
เหมือน
แล้ว
นั่นไป
มาสก์หน้า
แล้วก็เอาออกและห้ามกินกาแฟ หรือน้ำที่มีสีเลยสองอาทิตย์ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะอยากกินไวน์
อ่าฮะ
ที่กูเลิกทำเลยทำครั้งเดียวอะทิ้งทั้งเซ็ตเพราะว่าด้วยความที่กูชอบกินไวน์กินเบียร์น้ำมีสีทั้งนั้นอีเหี้ยมันทำให้กูอะฟันเหลืองขึ้นเห็นได้ชัดเลย
อืม ใช่ค่ะ
อ๋อ
พี่ปายฟอกฟันแบบไหนคะ
เราฟอกที่คลินิกเลยแสงอะไรสักอย่างมาทำเนี่ยแหละ
อ๋อเสียวปะ
เลเซอร์
ระหว่างที่ทำไม่ทรมานไม่เจ็บไม่ใด ๆ แต่เย็นวันนั้นหลังจากที่ทำเนี่ย เหมือนลมผ่านฟันได้ตลอดเวลาแบบ คือ
มึงเหี้ยสัสๆเนะ
นอนไม่หลับเลยหลาย ๆ คนแบบ
ปวดหัว
และเออปวดหัว
บ้า
ไม่จริง ๆ มึงมันเสียวฟัน
ที่ร้านน่ะเหรอ
เหมือนมึงเอาลมมาเป่าที่ฟันแล้วให้มันเข้าผ่านไปช่องฟันอ่ะ
อ่ะใหม่ระหว่างทำเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
รู้สึกตอนไหนคะ
รู้สึกหลังจากทำ
ตอนหลัง
กี่วันคะ
วันนะเลย
วันนั้นเลย
แล้วหมดคืนก็หาย
ไม่หาย
ประ ของกูหายหมดคืน
ของกูไม่หาย
ของกูหายประมาณหมดคืน ทีเนี้ยสำหรับเราเรามองว่ามันช่วยบ้างไหมสำหรับคนที่ฟันเหลืองมากและไม่มั่นใจเลยทำไปถามว่าคุ้มที่จะเสี่ยงไหมก็โอเคนะ
อือฮึ
แต่มันไม่ได้แบบเหมือนกับมึงจะขาวออกมาแบบ <laughs> แล้วแบบไม่ใช่
มันจะไม่ได้ขาวแบบโฆษณายาสีฟันนะ
เออใช่
ของเราเป็นประสบการณ์ที่เรียกว่าแย่ค่ะ ไม่ได้อยากไปทำเองด้วยโดนสั่งไปทำเออ
ช่องสั่งเหรอ
ช่องสั่งให้ไปทำเพราะบอกว่าแบบที่รู้สึกว่าแบบน้องแบบฟันเหลืองเกินไปเป็นนางเอกต้องห้ามฟันสีนี้
เพราะอะไรมึงฟันเหลืองเหรอ
กูก็เลยโดนไปทำทำทั้งสองแบบ หมอให้กูทำทั้งเลเซอร์แล้วให้เอากลับมาทำต่อที่บ้านด้วย
เชี่ยจริงไหมเนี่ย
งั้นแสดงว่ามึงก็เจ็บแบบเสียวประสาทเสียไปแล้วครั้งแรก
ใช่ กูเจ็บ กูเจ็บแบบฟันเฟือนไปเลย ก็คือตอนแรกอะกูไม่คิดว่ามันจะเจ็บขนาดนั้นฟอกฟันมันจะอะไรวะตอนทำมันไม่เจ็บไงแล้วพอตอนออกมาปุ๊บไอ้เหี้ยเหมือนมีคนเอาแอร์อะเอาแอร์แล้วความดันสูงมาเป่า
ไม่เจ็บเลยเออ ไม่มึง ใช่ เป่าที่ฟันมึง
ฟันมึงตลอดเวลา
ตลอดเวลา
เคยไปเมืองนอกแล้วมึงหนาวจนกระดูกมึงเจ็บปะ
เออ
ใช่แบบนั้น
ฟันมึงเป็นแบบนั้นเลย แอร์ในรถอะลมนิดเดียวเท่านั้นกูรู้สึกมากมายเต็มไปหมด กูเป็นหลายวัน
มึง ไม่แล้วกี่อาทิตย์มึงทำเองอีกทำใจยังไงที่จะทำเอง
ประมาณห้าวัน แต่มันก็จะดีขึ้นแล้ว แต่วันแรกคืนแรกคือนรก
ทรมาน
มึงเลือกเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่แล้วมึงทำเองเสียวปะ
กูไม่ได้เลือกเทียบกันแล้ว baby มาก ถ้าเกิดว่ามึงจะเลเซอร์อะ
สำหรับการที่ไปคลินิก
อ๋อ
Home Application อะมันคนละเรื่องกันเลย ผลลัพธ์นะคะสำหรับเราขาวขึ้นมากแบบเห็นได้ชัด เพราะว่าพื้นฟันเราอะเหมือนไอ้ปลายเราเป็นคนกินนมเยอะแต่เด็กเนี่ยที่มันสะสมมาเป็น
อืม กินเออ
10 ปีอะ
อืม
มันจะทำให้เนื้อฟันอะเป็นแบบเป็นสีเหลือง
อ่า
บวกกับเป็นคนที่ติดกาแฟมากๆ แดกกาแฟทุกวันวันละสามแก้ว เพราะฉะนั้นพอทำครั้งแรกปุ๊บรู้สึกเลยว่าจากเหลืองอะเป็นขาว
ขาว
แต่ไม่ใช่ขาวโอโม่นะ แต่ก็จะยังมีแบบขาวนวลๆอะ
ขาว
อ๋อ
กูก็แบบ
เปลือกไข่ขาวเปลือกไข่อ่ะ
เออแบบไอ้เหี้ยแม่งก็ขาวขึ้นจริงว่าคือมันดูดีไหมก็ดีแต่เทียบกับความเจ็บและการที่กู
แล้ว
maintain ไม่ได้เหมือนมึงเพราะกูติดกาแฟทุกวัน มันเหมือนกับการทำ whitening อะทุกคน ถ้าเกิดว่าหน้ามึงแบบไปทำเลเซอร์ลอกแล้วไปยิงกระ
แล้วยังโดนแดด
มันจะดำกว่าเดิม
ตอนนี้มันกลับมาเหลืองหรือยังก็ก็
อันเนี้ยก็คือเหลืองแล้ว เทียบกับเหลือง
เหลืองขึ้นเทียบกับเมื่อ
เทียบกับตอน
ขึ้นเทียบกับ
ก่อน
นั้น
เมื่อก่อน เพราะตอนนั้นคือขาวเลยขาวแบบขาวสวยงามเลยมึง
ขาวสวยงา
ของสวยงาม
ใช่ก็เหมาะไหมกับคนที่
ม
maintain เก่งดีแต่ถ้าเกิดคนที่ติดกาแฟติดไวน์ติดของอะไรสีดำๆ
เหมาะอืม มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
มันจะ มันจะฝังลึกและง่ายขึ้น
อ๋อ
เออ หน้าฟันออก
เพราะฉะนั้นเนี่ยว่าอะ trick การ maintain นะเรามองว่าถ้าเกิดกินอะไรที่มันมีสีอยากให้รีบแปรงเลย
เออ
อ่าหรือไม่ก็กิน
ถ้าอยากถ้าอยาก
ใช้ได้
น้ำเปล่าตามเลย
นอกจากเรื่องฟันแล้วเราว่าต่อมาคือเรื่องของกลิ่นปาก
อื
คันมาก
สำคัญมาก มึงเคยเจอคนที่แบบมีกลิ่นปากหรือคนทักมึงว่ามีกลิ่นปากปะกู concern เรื่องนี้มาก
ไม่เคยแต่ว่ากูอ่ะเป็นคนแบบรอคอยเช็คตัวเองตลอด
เพราะว่าอีเนี่ยเป็นคนที่กลิ่นแบบนี้เช็ค
ขี้ดมแล้วเราอ่ะเคยมีแฟนเราบอกเขาว่าแบบคือกลิ่นมันเน่าอ่ะ
เฮ้ย
มีจริงๆเว้ยยิบ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นที่ฟันนะ มันเป็นที่เหมือนแบบ
เหงือกเหรอ
ที่เหงือกที่ต่อมหรืออะไร
ไม่ใช่เว้ย กูรู้แล้วมันคือกลิ่นอะไรเพราะกูเป็น specialize เรื่องกลิ่นมันคือกลิ่นอาหารที่มึงติดอยู่ในลึกสุดอะแล้วมึงเคยปะที่มึงแคะออกมา
อ่ะ
อ๋อ
แล้วมาดมแล้วมึงรู้มันรู้ว่ากลิ่นมันเน่าๆอะตอนนั้นกูเลยบอกว่า เฮ้ย I think you smell rotten <laughs> กูพูดภาษาอังกฤษอะแล้วมันเลยบอกว่า wow rotten แบบเน่าเลยเหรอ เน่าเฟะแรงไปป้าแต่มันแบบจริงๆมันคือกลิ่นเน่าเราอยากจะสื่อว่าจริงๆว่ามันคือกลิ่นขี้ฟันที่มันเน่ารบกวนแปรงให้ถึงข้างใน
แต่มันก็คือเป็นกลิ่นแบบนั้นจริง
อ่าฮะ
ด้วย แล้วกูมีเพื่อนที่แบบกำลังจะแต่งงานแล้วไม่แต่งงานกันเพราะเรื่องกลิ่นปากเลยรู้ปะ
เชี่ย
จริง หรือว่าเพื่อนอีกคนนึงอ่ะเคยทักแฟนเล่นๆเลยว่าแบบเออปากเหม็นอะหลังจากนั้นอะ sex life เขาคือแบบไม่ได้มีอะไรกันเลย
ๆแย่ไปเลยจริงกูเคยเจอผู้ชายที่มาจีบแล้วมีกลิ่นปากเหมือนกัน กูก็เตือนนะแบบแต่ไม่
อืม
เตือนยังไงอะอยากรู้ว่า
ได้เตือนแบบน่าเกลียดกูก็แค่แบบเหมือนยื่นลูกอมให้อะไรอย่างเงี้ย
เคยยื่นลูกอมให้ใครแล้วเขาไม่เอาปะ
เคย
กูก็เหมือนกัน
แต่กูคิดในใจว่าเราเหอะขอร้อง เราก็
แต่ขอคำพูดเป็นในๆเป็นตัวอย่างหน่อย
เราพูดกับเขาว่าแบบ เฮ้ยเธอเอาลูกอมไหม เราว่าจริง ๆ แล้วแบบกินลูกอมสักนิดนึงนะ
อ๋อไม่อ่ะไม่ชอบลูกอมไอ้ไอ้ตอบว่าอะไรอ่ะอยากรู้อยากรู้
เอาหมักฝรั่งเปล่า
หมากฝรั่งไหม
อืม
แล้วก็บอกว่า baby baby กินน้ำเยอะๆนะ baby มีกลิ่นปากรู้ไหม เพราะว่าจริง ๆ คนกินน้ำน้อยอ่ะ มันทำให้มีกลิ่นปากจริง ๆคนที่ไม่กินอาหารมีกลิ่นปากจริง
อ่ะก็จริง
เพราะน้ำย่อยมันจะขึ้นมา กูไม่รู้แต่กูคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น
อันนี้คือเรื่องจริง เพราะว่ามันมีอีกหลายเคสมาก
ใช่ปะ
กูบอกว่ามันเรื่องแค่นี้เอง ทำไมมึงจะเลิกกัน มันบอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นเว้ย ไปหาหมอก็แล้วอะไรก็แล้ว กูว่ามันคือกลิ่นจากกระเพาะขึ้นมาเลย
<laughs> มันไปได้จริง ๆ คนที่ไม่กินน้ำหลาย ๆ ชั่วโมง มันจะมีคำว่าน้ำลายบูดอะไม่พูด คนพูดน้อยอย่างเงี้ย มันจะแบบเหมือนน้ำลายมันไม่ทำงานอะ
จริง เพราะฉะนั้นเพื่อนอะไรเงี้ยก็พกแปรงสีฟันอย่างปายเนี่ยก็จะพกตลอด
พกพก
กูบอกตลอด
อืม
ป๊าป๊าทุกครั้งที่กินอาหารน่ะเขาจะแปรงฟันทุกครั้ง
พี่ยงเหรอ
เออ เราเราเหี่ยว
ใช่
มา
ใช่พี่ยงพี่ยงจริง
แต่เราก็แปรงฟันทุกครั้งบางทีมันมีกลิ่นมาจากการที่คุณฟันผุ
ๆอีกอันนึงที่แนะนำให้ทำมากๆ แต่ก็อาศัยความขยันก็คือ dental floss
อ่า
อ่า
เป็นอะไร
อันนี้
ใช่
ที่แบบเราว่ามันสะอาดมากกว่าแปรงสีฟันแหละ
เรื่องจริงบอก
เฮ้ย มันมี step การใช้ของมึงปะ
กูชอบแปรงฟันก่อนแล้ว dental floss แล้วค่อยน้ำยาบ้วนปาก แต่ว่าเราไม่ค่อยน้ำยาบ้วนปากบ่อยอะ
ไม่ค่อยเหมือนกัน
เพราะเราแสบอะ
เราก็ไม่ค่อย
มักจะเจออันที่มันรุนแรงเกินไป
มันรุนแรงเกินไป มันรู้สึกเหมือนเราปากฉีกแล้วอะ
อืมแต่ถ้าเกิดว่ามีอันไหนรู้ตัวไม่รุนแรงเกินไปก็
เออมัน
เข้ามาได้เลยค่ะ
เข้ามาเป็นสปอนเซอร์เราได้นะคะ ปกติเขาจะให้ dental floss ก่อนป่ะแล้วค่อยแปรงฟันทีเดียว เพื่อให้เศษอาหารเนี่ยมันหลุดออกไปก่อนในชั้นที่หนึ่งแล้ว
เออ
อือหือ
ค่อยแปรงฟันนะคะ
แต่พ่อด่ากูประจำเลยว่ากูไม่ค่อยชอบ dental floss
กูก็ไม่ค่อยชอบแต่ทำแล้วดีจริงๆนะ
แต่ทำแล้วดีเพราะว่าเขาจะเอาเหมือนหินปูนระดับหนึ่งของมึงออกไปก่อน
ดีมาก
ถ้าเกิดแกไปขูดหินปูนอ่ะจะรู้สึกได้นะว่าฟันมึงจะขาวขึ้นหนึ่งระดับ
ๆอืม
ใช่มันสะอาด
อ่ะ
สมมติถ้าเกิดว่าใคร dental floss ไม่เป็นนะคะ มันจะมีวิธีของมันนะ คือไปให้คุณหมอสอน เขาจะพันแล้วก็เอาเข้าไปบางๆ แล้วค่อย
แล้วก็โค้งเป็นตัวสี่โค้งเป็นตัวสี่
เคาะโค้งเป็นตัว C ไปตามรูปฟันเพื่อให้ เศษอาหารนะออกมาให้หมด
แต่เลือดมันชอบออกอะ
เลือดมันออกเพราะว่าเหงือกมึงแข็งแรง
เพราะว่ามึงทำแรง
ไม่แข็งแรงเหรอ
เออ
ไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรงต้องทำ
ถ้าทำไงให้เหงือกแข็งแรงบ้างอะ
dental floss บ่อยๆ งงปะ
อืม
ตอนกูไปหาหมอ เขาก็จะทำให้ใช่ปะแล้วกูก็แบบ โอ๊ยเจ็บอะค่ะ เขาก็เลยบอกว่าเออ ก็เป็นเพราะว่าหนูอะไม่ dental floss ไง เหงือกหนูเลยไม่แข็งแรง
มึงต้องค่อยๆแบบจึ๊ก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 เข้าไป
อ่ะโอเคหลังจากนี้กูจะ dental floss
อ่ะ มีอะไรอีก
เราก็จะ dental floss เหมือนกัน
มึงจะแข่งกันทำไม
หมดแล้วเนี่ย ไม่เคยขาดในการไปหาหมอฟันเลยนะ ทุกๆหกเดือนอะกลัวฟันผุลึกแล้วมันจะต้องกอลึกแล้วยิ่ง
อืมเหมือนกัน
อืมอืมอืม
เสียวอะเป็นคนขี้เจ็บอะเพราะฉะนั้นถ้าใครขี้เจ็บอะมึงรีบจัดการอะไรให้เสร็จดีกว่า
เออ ก็คือขูดหินปูนทุกๆ 6 เดือนตามที่หมอแนะนำอีกหนึ่งอันที่กูเคยทำนอกจากการฟอกฟัน
มีอะไรกัน
ดัดฟัน คือกูเคยตัดเหงือก
เออเป็นอะไรอะ
คือกูจะไปทำวีเนียร์คือฟัน
มึงจะทำทุกอย่าง
คือฟัน
ที่มีบนโลกนี้ไม่ได้ไป
คือเอางี้ ก่อนหน้าเนี้ย คือเหงือกเราอย่างงี้ใช่ป่ะเหงือกเราตรงนี้กับตรงเนี้ยมันสูงไม่เท่ากันเหงือก
วีเนียเพื่ออะไร
วีเนียร์ทำทำไม
วีเนียร์ทำเพื่อให้เหมือนกับปกติอะเราต้องใส่ครอบอะรีเทนเนอร์แต่อันเนี้ยเหมือนเป็นการแปะไว้เลย
retainer
เพื่อไม่ให้ฟันมันขยับละกูไม่แน่ใจว่าเขาทำยังไงนะ เหมือนทำออกมาแล้วมันจะทำให้บางคนที่ฟันแตกเหมือนฉัดอะฟันแตก
กู get แล้ว
มันกินข้าวไม่ได้ มันก็เลยต้องทำวีเนียร์แปะไว้เพื่อให้มันกินข้าวได้
กูกูกู get แล้วพี่ปายอ่ะเขาเป็นแบบเด็กฟันเกย์อ่ะมึง แล้วฟันล้มเก่งอ่ะแล้วยิ่งดัดฟันอ่ะ
อืม บ่อย
รู้ป้าว่าฟันพวกเราล้มง่ายกว่าเดิม
ใช่แล้วยิ่งแก่มันจะยิ่งล้มง่ายเว้ย
เออเพราะฉะนั้นปายมันก็เลยแบบต้องอยากทำวีเนียร์ไปเลย
เสร็จปุ๊บทำวีเนียร์เนี่ยมันก็จะช่วยให้ฟันเราที่มันไม่เรียงกัน มันจะกลับมาเรียงกันปกติ
อื
ทีเนี้ย
อืม
ม
ซึ่งการทำวีเนียร์เนี่ยแต่ละคนเขาก็จะวัดเอาไม้บรรทัดมาวัดหัวกู วัดตรงนี้ว่าฟันเรากูควรจะใส่เท่าไหร่เอาใส่เท่านี้โอเคเขาก็
อื
อืม
ตัดเหงือกออกไป
ม
วิธีการตัดเหงือกก็คือน่ากลัวมากของกูเลาะแล้วเปิดแล้วตัดกระดูกออก แล้วก็ตัดเหงือกออกแล้วก็เย็บเย็บ
กูไม่ไหวละ
กระดูกตรงไหนหรอ
ข้างใน
กระดูกฟันเหรอ
ข้างที่ฟันอืมแล้วก็เย็บเย็บเข้าไป
กระดูกบนหรือกระดูกล่าง
กระบุกข้างบนในแล้วก็
จะเป็นลมแล้วอ่ะ
กูจะอ้วกแล้วอ่ะ
เย็บเข้าไปตอนก่อนหน้านี้ในปากกูก็มีไหมเต็มไปหมดเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงเปิดเหงือกคือเปิดยังไง
เปิดตรงไหนบ้างหรอ
ก็คือเปิดข้างบนนี้ตัดออกใช่ไม่เปิดนิดเดียวเปิดตรงนี้ขึ้น
ทั้งหมดเลยเหรอจากไหนถึงไหน นิดเดียวอะไรล่ะเมื่อตรงนี้อีสัตว์
ก็คุณก็คือตัดแปดซี่อะ
อ๋อ นิดเดียวเนี่ยอี
เขาก็เปิดขึ้นมา มันมีหลายระบบ
แปดซี่คือนิดเดียวเองของไป
บางบางคนเขาก็ใช้แค่เลเซอร์ตัดเฉยๆไม่ต้องตัดกระดูกออกแต่ของกูมันแบบมีเนื้อฟันนู่นนี่อะฉีดยาชาเข้าไปทุกซี่เลยแล้วก็เปิดปึ๊ก
เออ เอ้ย
แล้วก็ตัดกระดูกออกตึ๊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 กแล้วก็ตัดเหงือกกืดออก
เออ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร วันนั้นเหมือนมีนัดกันจะไปไหนไม่รู้
ไม่ไม่ไม่กูแค่เป็นถามว่าฮัลโหลปายเอ้ยปายทำอะไรอ่ะวันวันที่สี่สมมติ
เออ
เอาเนี้ยไปไหนอ่ะถามก่อนไม่บอกว่าตัดเหงือก
ไม่อยากไปไหน
เออ
โอ๊ยอยากไปเดินเล่นน่ะ ได้เดี๋ยวเจอกันเราไปตัดเหงือกก่อนแป๊บเดียวเฮ้ยมันคือเรื่องเล่นๆเหรอเหมือนแบบ อะไรอ่ะ
มันก็ไม่เจอขนาดนั้น
คือเหมือนไปสระใดอ่ะ เดี๋ยวกูสระใดเสร็จกูตามไปอ๋อมึง
มันก็ไม่ขนาดนั้น
แล้วกูแบบเฮ้ยตัดเหงือกเลยเหรอนิดเดียว
แปดซี่
นิดเดียว
แปดซี่ เสร็จปุ๊บ คือการดัดเหงือกอะมันเหมือนการสัญผ่าตัดอะคือกูไม่สามารถแปรง
ก็ใช่ไง มึงรู้ใช่ไหมว่ามันคือการผ่าตัด
กูเพิ่งรู้แหละเขาห้ามแปรงฟันสองสัปดาห์
อีดอก
มึงรู้ไหมว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่กูรู้ซึ้งถึงการแปรงฟันว่ามันสำคัญแค่ไหนมึงมึงแปรงฟันไม่ได้
ยังไง
มึงแดกอะไรไปมึงก็แบบ
แล้วมึงรู้สึกเหม็นตัวเองไหม
ไม่เหม็นน้ำยาบ้วนปากที่เขาให้มา รสชาติขมมาก สะอาดมากสะอาดถึงขั้นที่กูใส่แบบ retainer
สามารถอมได้แค่วันละสองครั้งที่มึงบอก
ใช่ทุกครั้งละยี่สิบวิ
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวฟันดำอย่าอมเกินอย่าอมบ่อย
อย่าอมเกิน อย่าอมบ่อย
อืม
อย่างอื่นอมบ่อยได้ โอเคเรื่องนี้อย่าอมบ่อย
Oh my god
อมได้ครั้งละยี่สิบวิ
ฟันมึงถึงล้มไงตาย
อีสัตว์เหี้ยจริงคืออมได้ครั้งละยี่สิบวิแล้วมันก็เนี่ยสองสัปดาห์ถึงจะเริ่มแปรงฟันได้นะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่าเหงือกแบบเหมือนหายๆเดี๋ยวก็ไปทำเดี๋ยวจะไปทำวีเนียร์ต้นปีหน้า
พอเลยไอ้เหี้ยต้อง
บอกไว้นิดนึงที่ปลายใช้น้ำยาบ้วนปากไม่ใช่น้ำยาบ้วนปากทั่วไปด้วยนะคะมันเป็นมันเป็นยาสำหรับ
ใช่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 ไม่ใช่น้ำยาบ้วนปากทั่วไป มันเป็นยาสำหรับ
หลังผ่าตัดใช่ไหม
เออใช่ใช่อย่าลืมนะคะ ยาสีฟันชายนิ่งนะคะ กลิ่นปากหายน้ำลายไม่บูด ใครอยากที่อยากจะมีฟันขาวไม่อยากมีกลิ่นปากนะคะ ก็แนะนำเพอพวกเราชอบมากอีบอกไงรู้ปะมึงกูขอกลับบ้านไปเลยได้ไหม
อะไร
กินปากหายน้ำลายไม่บูดมึงคิดเองหรือของเขา
กูขอ
ของเขา
ของเขา
มันดีอ่ะ มันเหมาะกับมึงอ่ะ กินปากหายน้ำลายไม่บูดอะกูไม่ไหวแล้วไปนิดเดียวเอง ของกูไม่ธรรมดานะ ของกูเอาเหงือกขึ้นแล้วก็ตัดกระดูกด้วย แค่แปดอัน
กระดูกด้วย จริง ๆ มึง
ไม่เจ็บเลยเหรอถามจริง
ก็เจ็บมันตึงๆอ่ะ วันแรกมึงก็ยิ้มไม่ได้รับหน้ากูก็บวมอย่างเงี้ยว่า
แต่ก็ชิวๆนะก็มากินข้าวตอนเช้าไปต่างจังหวัดมาก่อนด้วย
ก็ชิวก็
แล้วก็เพื่อนสั่งไวน์ไปแบบ
ได้ดิ
กินได้ดิ
แดกแอลกอฮอล์อีก
ได้ ได้อืม
แอลกอฮอล์ช่วยล้างนะมึงแอลกอฮอล์เวลามึงเป็นแผลเขาอยากแอลกอฮอล์ล้างเลย
กูไปแล้วกูเบื่อปายมากเลยว้ายใครมีเรื่องฟันๆมาแชร์บอกกันได้นะคะ
เออ ใครเคยทำอะไรมาบ้างอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ปีนี้เรามีโกนะคะ
Subscribe ด้วยนะคะ
เราต้องถึง 5 0 0แสน
เดี๋ยวเราจะมี meeting ถ้าถึงห้าแสนนะคะ
มึงจริงๆวิธีการเลือกแปรงสีฟันก็โอเคนะ
เฮ้ยสอนแปรงฟันมาดิ
เออ
อย่างนี้นะคะ ขึ้นลงขึ้นลง
อย่างเงี้ย
ขึ้น ควักควักควัก
เอาให้อยู่ข้างใน
ก็คือถ้าข้างบนก็ปัดลงข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออ แล้วข้างล่างก็ปัดข้างบนนะ
เอาให้อยู่ข้างใน
อืม
แปรงลิ้นด้วยนะ
เออ ใช่สำคัญมากคนที่มีกลิ่นปากต้องแปรงลิ้น
อืม แปรงสองครั้ง
นะคะ
แล้วก็มีแปรงเล็กด้วยเอาไว้แปรงข้างในสุด
อืมแต่แปรงเล็กไว้แปรงซอกฟันก็ดีนะ
อืม
เนะมึงเป็นเมอร์ไลออนเหรอ
อุบาท เย็นไปหมดแล้วค่ะ สดชื่นชิบหายเลยอ่ะ
หิมะตกแล้วอะ
เมื่อกี้เนี่ยมันทำยังไงวะมึง
เดี๋ยวกูทำให้ดู
มึง control ไม่ได้เลยอะ
เร็ว มันยาอ่อนเหมือนเด็กอนุบาลเล่น